มันเหลือเทอมเดียวแล้วนะ ทำไมไม่อดทนสู้กัดฟันสู้หน่อย ทำเพื่อแม่หน่อย สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชุมาลาภูตามาศค่ะ รุ่นที่ 55 ค่ะ ตอนแรกหนูก็จะไม่เรียนสายอาชีพแบบนี้ค่ะหนูว่าจะเรียนม.ปลาย แต่ว่าไม่มีเพื่อนไปด้วย หนูก็เลยแบบ อ่ะ เพื่อนมาเข้า สายอาชีพก็มาตามเพื่อนอย่างนี้ ตอนแรกหนูก็ชอบนะคะ มีทำตัดต่อคลิป ตกแต่งภาพอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วทีนี้ มันเข้าหลักสูตรแบบเข้มข้นขึ้นใช่ไหมคะครู มันก็แบบว่ามีวงจรมั่งอะไรอย่างนี้ หนูก็ เริ่มไม่ใช่ละ เพราะว่าอันนี้ก็คือมาตามเพื่อนเฉยๆ ก็คิดว่ามันจะง่ายแต่ว่ามันก็ยาก มันไม่ใช่ทางของเรา หนูก็เลยแบบ ตอนนั้นก็ติดเพื่อนด้วย ก็เลยไม่เอาละ ไม่ไป ก็เลยมาปรึกษาแม่ว่า drop เรียนได้ไหม อยากทำงานหาตังค์ แม่ก็บอกว่าทำไมไม่เรียนให้มันจบ ทำไมไม่อดทนสู้กัดฟันสู้หน่อย ทำเพื่อแม่หน่อย โอ้หนูจะร้องไห้ มันเห็นคลิปโปรโมทว่าเนี่ยวุฒิม.3 เนี่ยมีอาชีพที่มั่นคง แล้วก็ น่าสนใจเรียนแค่6 เดือนใช่ไหมคะครู นี้ก็ปรึกษาแม่ว่าแม่ถ้าหนูไม่เรียนอันนี้หนูเรียนอันนี้ได้ไหม แม่ก็บอกว่าได้ต้องตั้งใจเรียนนะ แม่ก็โอเค กลัวแบบ จะไม่ได้เพื่อนค่ะ ใช่พอได้เข้ามาเรียนก็ให้แนะนำตัว เพื่อนๆกับทุกคนอะไรอย่างนี้ ก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างค่ะช่วงแรกๆ ก็สุ่มๆเอา การได้มาเรียนที่เดอะแคร์การบริบาลสำหรับหนูไม่ใช่การเรียนรู้ทักษะ การดูแลผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุเท่านั้น แต่เป็นการเรียนรู้หัวใจของความเป็นผู้ให้สำหรับคนที่จะมาเรียนรุ่นต่อไปนะคะ ถ้า ชอบหรือไม่ชอบก็มาลองเรียนก่อนได้ค่ะ